สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Ratimam Channel นะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางต้นแคคตัสนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มปลูกมาสักระยะหนึ่ง เวลาที่ต้นแคคตัสนะคะ เขาจะมีแตกหน่อนะคะ ออกมาเยอะๆเนี่ยจะทำให้ต้นแม่เขาเนี่ยไม่ค่อยจะออกดอกนะคะ ถ้าเป็นสายที่มีดอกเยอะๆนะคะ เราก็จะต้องมาเด็ดหน่อชำหน่อนะคะ แล้วก็เอาหน่อเล็กๆนะคะ มาปลูกใหม่ เราก็จะเป็นการขยายพันธุ์โดยวิธีการชำหน่อนะคะ แล้ววันนี้ Ratimam นะคะ ก็จะพามาดูอย่างเช่นต้นแรกเนี่ยจะเป็นต้นแมมกล้วยหอม ซึ่งหน่อเขาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถขยายให้เขามีหลายๆต้นโดยการเด็ดนะคะ เด็ดหน่อแมมกล้วยหอมนะคะ แล้วก็มาชำใหม่นะคะ ก็เราก็จะได้ต้นใหม่ๆได้หลายๆต้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์โดยวิธีชำหน่อแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ปลูกนะคะ ก็จะมีหินภูเขาไฟนะคะซึ่งไว้รองก้นกระถาง หรืออาจจะใช้กาบมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ จะทำให้ดินนั้นระบายน้ำได้ดีนะคะ น้ำก็จะไหลออกกระถางได้ดีนะคะ แล้วก็ดินปลูกเนี่ยจะเป็นดินสำหรับแคคตัสโดยตรง ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านต้นไม้ทั่วๆไปนะคะ หรือว่าสั่งตามในเว็บ Shopee Lazada หรือตาม Facebook ก็เดี๋ยวนี้มีสูตรดินเยอะแยะนะคะ ซึ่งให้ได้เราสะดวกขึ้นไม่ต้องมาผสมเอง ถ้าเราปลูกไม่ได้เยอะนะคะ ก็สามารถซื้อดินสำเร็จรูปสำหรับแคคตัสมาปลูกได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะผสมเองก็แนะนำเป็นพวกดินก้ามปูร่อนละเอียดนะคะ ผสมกับเพอร์ไลท์หรือหินภูเขาไฟก้อนเล็กๆนะคะ จะเป็นหินภูเขาไฟก้อนเล็กๆไซส์เล็กที่สุดเบอร์ 00 หรือจะใช้ผสมทรายนิดหน่อยนะคะ ผสมทรายด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ หรือจะบางสูตรก็จะใช้ดินร่วนธรรมดา หรือดินพีทมอสอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาผสมกับเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน นะคะ ที่หาได้มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ หรือจะผสมกับดินนะคะ ดินคานามะ ดินคานามะเนี่ยก็ทำให้ ดินร่วนดีนะคะ หรือจะใช้โรยเป็นหินโรยหน้ากระถาง ส่วนใหญ่ก็จะทำให้เรารู้ว่าถ้าดินแห้งเราก็ถึงจะได้รดน้ำ แล้วก็จะเป็นหินโรยหน้าต่างๆ ซึ่งมีเป็น copper เล็กๆ แล้วก็เป็นหินโรยหน้ากระถางแคคตัสนะคะ ไม่ให้ดินเขาเนี่ยเวลารดน้ำ ดินเขาจะลอยขึ้นมานะคะ เราก็จะต้องปิด ด้วย หิน หรือดินคาดามะ หรือใช้หินต่างๆนะคะ โรยปิดหน้ากระถางอีกทีนะคะ ก็จะได้ช่วยเก็บความชื้นของต้นแคคตัสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลง มาเปลี่ยนกระถางนะคะ โดยวิธีการชำหน่อ นะคะ แล้วก็ได้เด็ด หน่อของต้นโลบิเวียนะคะ ซึ่งเขาจะแบบ ใหญ่แล้วก็แน่นกระถาง เราก็เลยเด็ด หน่อนะคะ ออกมาชำนะคะ ก็จะได้ประมาณ4ต้นนะคะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางโดยใช้กระถางประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ คืออย่าให้ใหญ่เกินไป นะคะ เพราะไม่นั้นกระถางก็จะมีความชื้น นะคะ ความชื้นเกินไป แม้เราก็ใช้กระถางที่เหมาะสมกับต้นแคคตัส คืออย่าให้มันใหญ่เกินไปนะคะ ก็ ลักษณะต้นก็น่าจะประมาณ 2-3 นิ้วได้นะคะ ถ้ากระถาง 3 นิ้วเราอาจจะใส่ได้ถึง 2 ต้นนะคะ แล้วก็มาปลูก วิธีการปลูกก็คือรอง ด้วยหินภูเขาไฟ หรือจะใช้ กาบ นะคะ ใช้กาบมะพร้าวสับก็ได้ แต่อันนี้ เราจะใช้เป็น หิน ภูเขาไฟนะคะ เบอร์ 2 ก็คือให้ไซส์ใหญ่หน่อยประมาณเบอร์ 2 นะคะ แล้วเราก็ ใส่ดินปลูก ดินปลูกก็เป็นดินที่เราจะปรุงเองก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ Ratimam ก็ใช้ดินสำเร็จรูปแล้วมาผสมพวกหินภูเขาไฟ หิน copper นะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์ นะคะ ลงไป อันนี้ค่ะ อย่างรากเนี่ยค่ะ ถ้าเขาไม่ได้รากเขาไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เหี่ยวมาก เราก็ไม่ต้องตัดนะคะ ก่อนปลูกนะคะ เราก็คือใส่หินภูเขาไฟ แล้วก็ใช้ดินปลูกแคคตัสเล็กน้อยนะคะ แล้วเราใส่ตัวสตาร์เกิลจีเป็นสาร กำจัดแมลงเพลี้ยมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราใส่ไปเล็กน้อยนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้า เป็นปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะคะ อันนี้เราก็สามารถใส่ได้ต้นปลูกไปเลยนะคะ เล็กน้อย เป็นปุ๋ยละลายช้า อันนี้ก็ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนเราใส่ไปเลย แล้วเราก็ค่ะ เราก็ใส่ต้นไม้ของเรา น้องแคคตัส คือถ้าเราจะผสมไปในดินได้เลยก็ได้นะคะ หรือถ้าเราปลูกไม่เยอะเราก็ใส่ทีละกระถางก็ได้ค่ะ อันนี้ เราก็ใส่ให้เกือบเต็มนะคะ แล้วเราก็เกือบเต็มเลย แล้วเราก็โรยด้วยเคาะนิดนึงนะคะ ให้รากเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็โรยด้วยหินภูเขาไฟนะคะ อ๋อ เราจะใช้ดินคานามะก็ได้ค่ะ อันนี้ต้นนี้เราจะใช้ดินคาดามะโรยหน้า เป็นการแบบเพิ่มไม่ให้ดินที่เราปลูกนะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ แล้วเขาจะลอยขึ้นมา เราก็ใช้ดินปลูกคาดามะเป็นหินโรยหน้าก็ได้นะคะ อันนี้แต่ตอนปลูกเนี่ยเรางดน้ำประมาณ 2 วันนะคะ 2-3 วันเดี๋ยวเพิ่งรดน้ำ เพราะว่าเราทิ้งให้ดินมันมีความชื้นอยู่แล้วอะค่ะ เราก็ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ ค่อยมารดน้ำวันที่ 2 วันที่ 3 ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วสำหรับการเด็ดหน่อชำหน่อขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกได้หลายๆต้นนะคะ แล้วต้นแม่เขาจะได้เติบโตมีดอกให้เรา อันนี้เป็นพันธุ์โรบีเวียนะคะ ดอกไม่แน่ใจว่าสีเหลืองหรือสีแดงอะค่ะ อันนี้ต้นแรกนะคะ แล้วก็ อันนี้เราก็รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟ นะคะ แล้วก็ ใส่ดินปลูก ค่ะ เราก็ใส่ดินปลูกเลย แล้วก็โรยด้วยสตาร์เกิลจีเล็กน้อย แล้วก็ ปุ๋ยออสโมโคสนิดหน่อย นะคะ แล้วเราก็ใส่ น้องแคนตัสไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็โรยดินได้เลย นะคะ ค่ะ แล้วก็ โรยหน้าด้วยดินนะคะ ดินคาดามะ คือข้อดีของดินคาดามะเนี่ย เวลาที่ดินแห้งอะค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องรดน้ำแล้ว นะคะ มันก็จะสะดวก แต่ถ้าเป็นหิน เนี่ยเราต้องคอย เอาไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มว่าดินมันแห้งแล้ว เราต้องรดน้ำแล้ว หรือถ้าเราไม่นับวันก็อาจจะดูสักประมาณสัปดาห์หนึ่งเราค่อยมารดน้ำทีก็ได้ค่ะ เพราะเขาทนต่อความแห้งแล้งอยู่แล้ว นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้นที่2 เราก็เริ่มปลูกนะคะ ให้ครบ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ไซส์ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ